อะไรวะเนี่ย จบสักที
I'm Hoppy Hopscotch. Wanna try hopping to the moon with me? On three with me. One, two.
เอาเดี๋ยว โอเค ปิดละ จุดที่ เดี๋ยวก่อน ผมกำลังงงว่ะ ดึงได้ไหม กด3อ๋อเพื่อสวาปแฮนด์ เฮ้ย มีกระสุนด้วย จำเป็นจริงๆมือไร่ เฮ้ย ทำไมมันเป็น ความรู้สึกแปลกๆ ปึ๊บ มานี่ ถ้าปืนเปล่าวะ แต่รู้ครับมันมี5นัดอะ เทป นี่เทปอยู่นี่ อันนี้อุ้งเท้าเหรอ
Stupid clunky elevator.
ไอเรียกเพลงซวย
What was that, Richie?
Nothing, nothing.
ไม่มีอะไร
Let's just get this shipment dropped and go. Hello, my name is Elliot Ludwig. When you look around...
I take it you're not a fan of this place, are you?
Nope, never liked the feel of it. I mean, don't you think these kids deserve some real sunlight instead of floodlights and painted skies? Hell, we're not even allowed to talk to these kids. Isn't that... <clears throat>
เหมือนไอ้คนที่กำลังพูดอยู่เนี่ย
Sorry, Stu.
ไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกับเด็กๆด้วยซ้ำรู้สึกว่าเด็กๆควรจะ
Sorry? <laughs> That doesn't sound like the Rich I know.
แบบออกไปข้างนอกไหม
Well, trying to stop being so pissed off all the time. My wife says I'm a lovely man, but I gotta control my temper. So, I'm doing it for her.
<laughs> You're just different, Rich. Honest to a fault. But I always liked that about you.
Yeah? <laughs> Well, you're one of the few.
You know, Richie, with my retirement coming up, they've been pushing hard for me to choose my replacement. I'm thinking about giving the role to you.
What, really?
Really? Nothing official yet.
อ่า
But I think there's a decent guy beneath all that gruff. An honest, hard-working man. You prove me right. I say your chances are pretty good.
Wow, geez, I don't know what to say. I'm
เหมือนตอนนี้เสียงคนแก่เขาบอกว่าเหมือน
just
เขาจะต้อง retire หรืออะไร
glad to see not everyone in this place has it out for me.
สักอย่างแล้วแหละ ซึ่งก็ต้องหาคนมาแทน แล้วก็พูดเหมือนว่าจะให้
Not everybody, Rich.
Rich เนี่ยไอคนที่พูดอยู่เนี่ย
Not everybody.
มาอยู่ตำแหน่งเขาแทน แต่คำถามไอ้คนแก่ๆนี่เขาทำอะไรวะ เอ๊ะไม่ถึง <laughs> ดีนะถอยกลับมาก่อน อ่ะ ฮะ น่าจะเหลี่ยมนั้นไหม หรือเหลี่ยมข้างล่าง โอเค เหลี่ยมข้างล่าง ถูกละ ตามทางเลย เดี๋ยวนะ จะเล่นกับความมืดแล้วเหรอ นี่ยังไม่มืดอีกเหรอ ถามจริง โอเค ส่งไฟขึ้นไปข้างบน นั้นแล้วฮึบ นี่ต่อ เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ยจับว่าแล้ว ไอ้ ทีนี้ดัน ไอ้นี่หมดด้วยนะ มีหมดเวลาอีก อ่ะ กูรีบก็ได้ เฮ้ย เชี่ยละ โอ้โห เปลี่ยนผิดกระสุน ไปเร็ว มา อันนี้ เอาไปไหนวะน่ะ เอา งงเลย เมื่อกี้มันให้ไปไหนวะน่ะ แล้วก็ด้านนี้ นั่น ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมมองไม่เห็น แป๊บนึงนะ Holy shit อ๋อ ด้านนี้ โอเค ว่าอยู่หาทางไม่เจอ โอเคด้านนี้ได้ด้านเดียว ปึ๊บ คำถามคือยิงไปไหนขึ้นไปข้างบนฟึบฟึบฟึบ แล้วก็จุดลับ ปองแล้วรับมาข้างล่าง เนี่ย คือด้านนี้ ปึ๊บส่วนตรงนี้ อ่ะ จากนั้นผมจะต้องกลับไป ฝั่งโน้น นี่ต่างหาก โอเคแล้วก็กลับไปใหม่ เรียบร้อยเสร็จละ ผมต้องไปฝั่งนั้น เหมือนเดิม ทำอะไรจะ4 ทุ่มละ จะ4 ทุ่มแล้วเนี่ย งงจัด แล้วไม่ปรับจุดยิงก่อนวะ บ้าเอ้ย เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นไปข้างบน ฉะนั้น ปิดก่อน อ่ะฮะเตรียมตัวระวัง ดึง ด้านไหนวะ ฝั่งนู้นไปได้ฝั่งนี้ตันโอเคงั้นได้ด้านเดียวนะ ปะ ผมว่าจะนานจะเร็วจะนานมันอยู่ที่ความสามารถในการ แก้ puzzle ด้วย ตัวอะไรวะน่า เฮ้ยไม่อยู่แล้วด้วย เอาเชียละ ปึ๊บ โอ้ให้ตายดี อย่างน้อยเห็นตอนเดินหน่อยก็ยังดี อ่ะยิงไกลระยะ100 เมตรเลยเหอะ ไป <sighs> ต้องเตรียมปืนไหมวะเนี่ย ผมว่า นี่แหละได้ใช้ก็ตอนนี้นี่แหละแล้วประเด็นคือต้องรีบไปด้วยนะ เทปเหรอ เทป ไม่เห็นแฮะ ไปอีกแล้ว มันน่าจะอยู่แถวๆสีอะไรอะสีม่วงเหรอ หรือว่าเราจะไม่เอาเทปดี แต่มันควรอยู่แถวๆนี้อะ เทป ไม่เจอก็ไปเลยนะ ไม่เห็นอะ บนโต๊ะก็ไม่มี โอเคไม่เห็น เออมันตอนแรกผมนึกว่าจะปักแล้วแบบ หลับไปเลยอย่างเงี้ยกลายไปไล่เฉยๆเว้ย เอางั้นไม่ดูแล้วนะ โอเค ถ้าหาไม่ได้จริงก็ไปเถอะวะ ทำไมมันส่ง ไปได้ มันชาร์จได้อยู่ ชาร์จได้อยู่ชาร์จได้อยู่ เชี่ยตัน เฮ้ยกูว่าแล้วได้ยินเสียง ด้านนี้ ปัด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  อย่าตามมา เฮ้ยหยุด stop right there เด็กๆเพียบเลย ป้าเอ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน อ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ เชี่ยละเนี้ย สุดๆไปเลย โอ้เฮียแล้ว ต้องฟังเสียงเด็ก แล้วคือ จะให้ตูไปไหนได้วะออกมานี่ก่อน ชาร์จแล้วก็ ไปไล่ไปแล้วประเด็นผมต้องไปซ้ายด้วยนะ ต้องค่อยๆไล่ไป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  อย่า โอเคด้านนี้ด้านนี้ ถูกละถูกละ เชี่ยติดเลยวะ เฮ้ย โอเค รอแป๊บ รอกระสุนแป๊บ โอเคปึ๊บ โอเคลงมาข้างล่าง โอ้ฮูลีชีต อย่าเพิ่งมาไอ้หนู ไหนวะ ต้อง ขึ้น เสียแม่งอยู่นี่ โอ้ โอ้ แล้วคือไม่ให้ออกดีๆก็ไม่ได้ด้วยนะ โอ้ย ดันอันนี้ดันลงไปได้ไหม เฮ้ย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  หยุดอยู่ ตรงนั้นเลย แป๊บแป๊บ โอ้เชี่ยไม่ได้ เปรี้ยเฮ้ย หายไปไหนมาเหรอครับโอ้ไปนี่ครับผมไปธุระอยู่ต่างจังหวัด พอดีทำธุระนาน เรื่องที่บ้านด้วยแหละ ที่หาทางไปไม่ได้เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือเปิดแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่งต้องไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นกูจะไปยังไงวะ ได้ยินเสียงเดี๋ยวหู อย่า นี่ไง เหลือ3 นัด3 นัด นี่ไง เหมือนต้องอารมณ์เดียวกันเลย ขึ้นขึ้นปึ๊บ อย่าพึ่ง มาแล้วดึง ปึ๊บปึ๊บ ดึงดึงปึ๊บมา โอเค ปลดมือถือปืน ไป ตอนนี้คือเราต้องไป เฮ้ย ตรงกอง คือเนาะ อารมณ์ทรงแบบว่ายิงดักนิดนึงอะ เหลี่ยมนี้ ได้ยัง ไม่ข้างๆ เฮ้ย How to ขึ้นไปบนนั้นวะ มากันเพียบเลย มากัน นั่นไงมากันเพียบเลย โดดดึงดังเชียว ปัง ปัง นี่เหรอ ไม่ใช่อันนี้ทางเข้า โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคถูกแล้วถูกแล้ว โอ้โหสนามเด็กเล่นนี่แบบ งูหลีแคบ มาก โอเคไปด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ ได้ละได้ละเปิด ละ44204ไม่รู้มันเกี่ยวเปล่า อ๋อตรงนั้น อ๋อ โอเคเก็ตละแม่งคราวนี้ก็ ว่าวุ่นเลย มา อย่าเพิ่งตอดหัวกู โอเคโอเคเหมือนประมาณว่าเราต้องไปยืน ตรงกลาง นี่ และเปิดนี่ต่างหาก ทีนี้แหละเราจะต้องโดดลงนี่ กำลังมากำลังมา โอเคเซฟเรียบร้อย ถ้าลงล่างเหรอลงล่างก็ลงล่าง ปึ๊บ แปลกๆนะ แปลกๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะข่าวดีข่าวดีคืออะไรเหรอ ผมยังไม่เห็นเลย
You're Poppy's angel. Come to save us.
อ๋อ
Nothing left to save. Not here. Nor at Catnap's home, Angel. Their home. A million pairs of eyes are on you now. Watching, waiting, hungry. They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away at you bit by little bit. Fill What feels empty inside themselves. That thing. Catnap. The prototype is his god, and this is what he does to heretics. These little toys follow Catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed. <clears throat> We try to fight it. The prototype's control. I'm
นะ
the last of the smiling critters.
วันนี้ต้องถามก่อน
Listen to me.
วันนี้มันต้องมี แบบแอบเปิดอะเอาเพิ่มอีกนิดนึง
You need to get out of this place. You need to live. You and Poppy could fix this. End this madness. The torment. Oh no. Oh no! Leave me. Please, just go! Run!
แล้วให้กูไปทางไหน ประเด็น <laughs> ให้กูไปทางไหน <laughs> เปิดประตูก็ยังไม่ได้เลยเหอะ แล้วคือพอเป็นตัวใหญ่แล้วไม่กลัวแสงแล้วนะ
Oh no! Leave me! Please, just go! Run!
Where แล้วแม่งพึ่งพัง
Oh no! Leave me! Please, just go! Run!
วิ่งด้านนี้ด้านนี้ ขึ้นมา และเฮ้ย โอ้ย ขวา เชียปิดเฮ้ย ปิดดักหน้า ซ้าย ขวาขวา แม่งเอ้ยว่าแล้วจุดอะไรดำๆวะ ขวาแรกมีเด็ก ทางนี้ ทางนี้ ฮึบเชี่ย ข้างหลังอยู่ตูดกูแล้ว เฮ้ยวู้ ไปแล้วโว้ย เราจะไม่หยุดรออะไรทั้งนั้น ขวาซวย จ้าจ้า กูว่าแล้วไงเฮีย ไม่ได้ครับ มันไปเหมือนจะไปขวาสุดเลยมั้ง เพราะว่าเมื่อกี้เราออกซ้ายผมเห็นมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้า มาแล้ว รึบ โอเคแล้วก็ด้านนี้ ครับ คำถามคือเราจะไป ทางเดิมไหม ทางขวาสุดเมื่อกี้เพราะเขาออกด้าน ปึ๊บ ออกขวามาแล้วเราก็วิ่งตัดซ้ายตัดไม่ก็ลงนี่ไปเลยแล้วจอย ซ้ายซ้ายนี่ไงนี่ไงแล้วเชียร์แล้วปุ้ง โอ้โห อ๋อเกือบเปลี่ยนมือไม่ทัน เฮ้ยตายดี
Dog Day says, fetch!
เนี่ยผมเห็นไอ้เนี่ยแม่งอ๋อเราต้องลงไป โอเค <laughs>